สวัสดีครับ วันนี้เช้าของวันที่ 11 เดือน 7 63 นะ วันนี้มีอีกหนึ่งเคสนะฮะมา ในนิสสัน มาร์ชครับนิสสันมาร์ชคันนี้ มาด้วยอาการฮะ เครื่องกระตุกสั่นฮะ ไม่นิ่งเดินเบาไม่นิ่งฮะเราก็ใช้เครื่องสแกนเนอร์จับนะฮะ ดูว่าเป็นที่อะไรกันครับ นิสสันมาร์ชคันนี้นะฮะมาเครื่อง สั่นไม่นิ่ง เวลาใส่เกียร์ยิ่งสั่นเลยครับคันนี้ มาดูกันว่าเป็นที่อะไร เราใช้ สแกนเนอร์ จับนะ ขึ้นโค้ด P0400 นะ เกี่ยวกับ EGR นะ EGR ก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับ เราก็ จะสั่งอะไรนะมาเปลี่ยนให้ลูกค้าแล้วรีเซ็ตระบบใหม่ครับ นะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ นะคือตัวนี้นะเป็นมอเตอร์ EGR นะ ของมาร์นะครับ แล้วเราก็ จะถอดออกมาครับผม ถอดออกมาแล้วก็จะ สั่งอะไรนะ สั่งอะไร มาใส่ให้ครับ นี่นะเป็น หน้าตาของ มอเตอร์ EGR นะครับ เนี่ยเราล้างทำความสะอาด ก็อาจจะใช้ได้นะฮะ ระยะยาวไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้นานแค่ไหน ทางที่ดีควร เปลี่ยนดีกว่า เพราะทุกอย่างมันมีอายุงานของมันนะ ครับ ก็เราจะ สั่งมาเปลี่ยนให้เลยครับ อันนี้เราใส่ตัวใหม่ที่เราสั่งมานะใส่ไปแล้ว ต่อไปก็ ประกอบแล้วก็ทดสอบ อีกทีครับ เนี่ยมาดูกัน ว่าจะมีไฟรูปเครื่องโชว์ขึ้นมาไหมถ้ามีโค้ดอะไรติดเห็นไหมครับ อันนี้คือเรายังไม่ได้เคลียร์โค้ดนะเราถอดขั้วแบตเตอรี่ออกก็คือยังไง ไฟรูปเครื่องยนต์ก็ต้องโชว์ขึ้นมาครับ แต่พอเราสตาร์ทติดนะ มันก็ต้องดับครับ รอบเครื่องยนต์ก็ถือว่านิ่งนะ อันนี้เปิดแอร์ เหยียบเบรกดู ลองใส่เกียร์ดูนะครับ ตัวชดเชยรอบก็ได้นะครับ ต่อไปเราลองใช้เครื่องสแกนเนอร์ดูฮะ ตอนนี้โค้ด no code ฮะ ECM no code ฮะ Engine เครื่องยนต์ ไม่มีโค้ดแล้วนะฮะ ไม่มีโค้ดตกค้าง จะลองวิ่งทดสอบดู สัก 10-20 กิโลนะว่ามันจะมีไฟ อะไรโชว์ขึ้นมาไหมผิดปกติไหมฮะได้ ไม่มีอะไรผิดปกติเราก็จะจัดส่งลูกค้าครับ